แมน
พูดนะงามหลายนี่หลายงาที่ว่างามหลายนี่
ตี้บอกโอ้เป็นจั่งซี้ติ
สวยมา
บ้างน่ะ
ก
อืมนี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือวิธีเฮาตักแหนแดงเด้อจ้า ออกจากกะละมัง เออ เดี๋ยวค่อยว่า
นี่มาซูมดูรากใกล้ๆนะคะ สวยมาก
นี่สวย เป็นรากดำแล้วก็
จ้ะเราเลี้ยงแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ดอกเขียว แมน
ไม่ได้ใส่อัน เคมีเลย
ไม่เลย รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเด้อค่ะ
ให้สัตว์กินได้สบายใจเลยค่ะ
แมน มีแต่ว่าสิเอาอันปุ๋ยคอกมาใส่อีกรอบอยู่
จ้ะ
เพราะว่าเฮาเฮาเลี้ยงไปเฮาก็เบิ่งไปนำเนาะ
จ้ะ จ้ะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพอ่แล้วค่ะ
เออใช
เหลือไว้แค่นี้พอ
ใช่ไหม
เดี๋ยวอีกประมาณเจ็ดวันก็เต็ม
ย่าสิไปเอาอันนั้นมาใส่อีกบ่ล่ะเนาะ
อุ้ยนี่สวยค่ะ สวย อันนี้ค่ะ
เด้
เอาตะตะ
อ๋อ ใช่ไหมเออ
ตะกร้ามา
ตะกร้ามาเลย
อุ้ยสวยค่ะ เห็นไหม
ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ
รากดำแบบนี้
รากดำปี
เขียวแบบธรรมชาติ
จุลินทรีย์เยอะ
โอ้โห เนี่ยค่ะ สวยมาก งามค่ะ ใส่กระตาไว้เลยนะ
เดี๋ยวย่า
มันเสด็จนะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวย่าไปเอามาเอากระจาดมาใส่กันเด้อ
จ้า ใช่ใช่กระจาดใหญ่ๆสวยมากค่ะ
เอ่อกระจาดใหญ่ๆ
นี่เลี้ยงในวงบ่อ น้ำประมาณ ยี่สิบเซน ไม่ถึงสามสิบนะคะ
อ่า
ไม่ถึงหนึ่งไม้บรรทัดดี ถ้าในวงบ่อก็ไม่ต้องใช้น้ำเยอะจ้ะ
ใช่
สวยมาก
แล้วก็
นี่ค่ะ
มัน
เนี่ยงามมาก
ดินก็ไม่เยอะเท่าไหร่ดินดินก็ประมาณ
ดินนิดหน่อยหนึ่งนิ้วหนึ่งข้อ
ค่ะใช่หนึ่งข้ออย่างนี้แหละค่ะ
ใช่
ใช่
ก็ใส่ปุ๋ยคอก
มูล ใช่ แล้วก็มี น้ำส้มควันไม้นิดหน่อย
ใช่น้ำส้มควัน
เราดูเราดูเราดูที่แหนแดงของเรา
ใช่
ว่าถ้ามันมีความแตกต่างมากแค่ไหนนะ
สวยมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องอาอิ๋ง Youtube จ้า มื้อนี้มาตักแหนแดงกันจ้า ไปจำหน่ายให้ลูกค้าก่อนจ้า งามงาม หากดำพอดีพอดีเนาะเลี้ยงแบบอินทรีย์คักแน่เดี๋ยวไปให้เบิ่งไกลๆเลยจ้า
เอาไปให้ดู
อ่าเลี้ยงแบบอินทรีย์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้จ้านี่ บัดนั้นค่อยสิพาไปเบิ่งไกลๆหลังจากที่เฮา ตักเสร็จแล้วเนาะจ้า ตอนนี้เฮากำลังตักอยู่ในบ่ออยู่จ้า เอามาให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยเบิ่งใหม่เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าสิขอบอกว่าเลี้ยงแบบอินทรีย์คักๆเลย สามารถให้ เป็ดให้ไก่ให้หอยกินได้สบายเลยบักหอย
กุ้งอาหารสัตว์
กุ้งอาหารสัตว์ได้เลยจ้าทุก
เป็ด แพะก็กิน
เต้
ใช่แพะงัวก็กิน
แพะวัวสัตว์ทุกชนิดเนาะ
ค่ะ
วัวควาย เดี๋ยวจะเราจะตั้งตรงนี้ดีกว่า อ๋อเดี๋ยวได้ยาไปใส่นั่นเลย เดี๋ยวหาที่ อ้าวไม่ใช่นี่ไงที่ตั้งมา เลี้ยงใส่ในบ่อเพราะว่ามีบ่ออยู่นี่พอดีพอดีเลยเนี่ย
สวยมาก
เพราะว่าเรา อ่า
เทลงเลยย่า
นี่หมด ใช่ไหม
ค่ะนี่เทลงเลยให้มันสะเด็ดใช่ค่ะใช่เทอย่างนี้เลย
อ๋อเทลงเลยใช่ไหมให้มันเสด็จเลยใช่ไหมอ๋อ อ๋อเทอย่างนี้เลย
อ่ะ ตักเอาเลยค่ะ
เอาเลยเนาะบ่อนี้ได้ไหมบ่อบ่อนี้ได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะได้ตักเลยบ่อนั้นได้
ได้ใช่ไหมคะ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ เลี้ยงเฮามีอันเฮามีอันใดก็เลี้ยงแบบนั้นล่ะจ้ามีทอพอดี มีกะละมังกะ เลี้ยงใส่กะละมัง เดี๋ยวขอขอตักแหนแดงก่อนจ้าค่ะนี่ แค่นี้นะ เมื่อกี้น่ะหนูตรงนี้น่ะมัน มันยิ่งสุมันยิ่งเขียวๆอยู่มันสวยเลยอันนี้ย่ากะตักไปใส่อัน
อ๋อ จ้ะ
บอข้างเทิงอะนะมันสีบอมันยาวมันใส่มันได้ใส่หลาย
จ้ะ จ้ะ
ความหมายนะมันก็เลย มันก็เลยแบบบ่เต็มที่
เนี่ยอันอันนั้นน่ะสวยมาก
ใช่ไหมเนาะนะ
จ้ะ
เออมันมันอันนี้ย่าย่าตักไปไงมันเลี้ยงใหม่ไงหนู
จ้ะ
จ้ะ วาง อันวางฝนตกแห้งๆเมื่อกี้นี่นะ อันนี้
อันอันแรกนะ
น้ำมันเลยหล่นกระแปะ
อันแรกงามคัก
จ้างามคัก
นั่นละแบบนั้นละ
เขียวกองกันสวยง่อยคืออีหลามาเห็นหนล่ะ
เห็นปะ อู้ย บ่บ่ตองมันมันบ่นั่น
อันนี้ยาเลยมาตองมันก็ได้เดี๋ยวนี้ความหมายนะ
อืม
ยากะมาคนมาเปงน้ำอันนี้ใส่อีกต่างหากนะ โอ้บ่งามหลายคือบ่งาม
อันบ่เอาเด้อ
บ่งาม
มีมีหมองงามบ่บาดนี้
อืม
หมดแล้วบ่
เอาใส่พริกเลยนี่ใส่พริกได้นี่จ้านี่
อ่า
เดี๋ยวเราสิเอาไปใส่ ต้น ตักขึ้นโลดล่ะบ่มีมางามมาเลี้ยงใหม่นะ
จ้ะ
ใช่
ย่าตักไอ ออกเลยอันไหนที่มันดำดำ
ใช่ บางนั้นมันงามอยู่มันสิเริ่มเขียวแล้วเป็นน้ำยาเนี่ยล่ะ ยาเหี่ยวอยู่ อันนี้ละอันนี้เฮาก็สิเริ่มเลี้ยงใหม่ก็คือต่อไปเฮาก็เพิ่มปุ๋ยให้เขาแค่ซ้ำนี่ นะ ตักออกเลย เราจะเลี้ยงใหม่ คือแต่ละรอบแต่ละรอบเฮาก็เพิ่ม
มันก็ดีแท้แนวตักนะ
เออยาสูบตลาดอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท
ตักดีดีเลย
อยู่ร้านขายแบตเตอรี่กันนะ มันได้หลายดีตักออกมา ที่จริงยาซื้อมาเฮ็ดกล้วยทอด
อืม
กล้วยฉาบ จงไว้ซ้ำนี้เนาะ เออเหลือไว้แค่นี้ค่ะทีนี้เราก็จะไปใส่ ต้นพริก นี่ละ อันนี้เนี่ยแหนแดงเฮาเลี้ยงเพื่อที่หนึ่งนี่แหละใส่บักพริกนี่ดีดี ดีอีหลีเพราะว่าเม็ดมันงามงามเดี๋ยวเด้อสิเด็ดให้เบิ่ง อ่าพริกเป็นปีของปีที่แล้วมันสิต้นเก่าแก่โทรมแล้วก็เลยบ่ตัดแต่งกิ่งก็เลยปล่อยให้เขาออกลูกปกติเขาสิเป็นเหลืองไง ฮอดบ่ได้หดน้ำเลยเด้มึงดู งามสีสวยเลยบ่ฟอบ่กุ้งงิ่งแล้วให้นี่กำลังสีเขียวนี่เห็นไหม เมื่อกี้เนี่ย เพราะว่ามันเฮาเฮามาลื้อลื้อลื้อปลาไงมันจะป่นปลาอยู่ บ่ได้หดน้ำเลยเอาแต่แหนแดงใส่ เฮาก็สิใส่คือกัน ใส่ไปเลย เพราะว่าเฮาเลี้ยงเองเด้เฮาปุ๋ย มันสิเฮ็ดให้ชุ่มชุ่ม ชุ่มในดินไปอัตโนมัติไง เนี่ย ใส่เลยพริกงามงาม ค่ะ เนี่ยสามารถใส่ ได้ ค่ะในคลิปนี้เนาะจ้า ช่องหญิง YouTube ก็สิได้ขอโตกับท่านผู้ชมไปก่อนจ้าเพราะว่ามีคนมาเอิ้นค่ะอยู่บ้านพุ่นน่ะจ้าสิได้ลงไปเบิ่งเพราะว่าเลี้ยงแหนแดงอยู่ข้างบ่อสระปลานี่จ้านี่ก็เลี้ยง แล้วก็ให้ปลาให้หอยมีทั้งปลาทั้งหอยจ้าอยู่ในนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติ จ้าแล้วก็ ผัก ในสวนนะคะ ค่ะอยู่ในสวนนี่ก็ปลูกต้นอินทผลัมค่ะอินทผลัมมีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่จ้าแล้วก็มีต้นบักพริกต้นกล้วยต้นบักนาวจ้าอันนั้นอินทผลัมต้นใหญ่เนาะจ้าต้นบักพร้าว ต้นยางพาราต้นสะระอินโดค่ะเนี่ยอยู่ในสวนน้อยๆจ้า ก็เลยเลี้ยงแหนแดงค่ะแต่ว่าจะขอบอกจ้ามีเบิดค่ะต้นไผ่ต้นบักม่วงค่ะต้นลำไยจ้า ก็คือแค่ว่าช่องอิง YouTube ก็สิบอกว่าเลี้ยงแหนแดงนี่คือมันดีอีหลีจ้าให้พืชได้กินทั้งพืชทั้งผักได้สบายสบายเลยจ้า วิธีการที่เฮาสิใส่แหนแดงในการไปใส่ พืชหรือว่าให้สัตว์กินก็ค่อยมาติดตามกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะแต่ว่าคลิปนี้ช่องอิง YouTube ก็สิลาไปก่อนเพราะว่า สิบ่ได้แพ็คให้ท่านผู้ชมเบิ่งเพราะว่าเวลามันกระทัดรัดขึ้นมาแล้วค่ะรีบเร่งแล้วค่ะเพราะว่ามีภารกิจอีกต่อไปนะจ๊ะก็มาติดตามกันไปก่อน ค่ะก็มาติดตามกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ แบ่งปันซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเพื่อ อ่ามีสิ่งดีๆมีประโยชน์ให้กันและกันบ้างเนาะค่ะก็ขอให้โชคดีสุขผู้สุขคนเด้อค่ะขอลาไปก่อนจ้าคลิปนี้จะสวัสดีค่ะ